อ่าที่เห็นอยู่ในมือผมตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็พื้นบ้านก็เรียกอีปุ่ม
อีปุ่มนะฮะอีปุ่มนี้ก็เป็นลูกออสขนาดใหญ่นะฮะซึ่งเท่าที่ผมเห็นจากอ่านี่เอาเอาตัวที่จะโตเต็มวัยมาให้หน่อย
มีขา
นะครับนี่ก็จะเป็นนะฮะ บรรดาลูกออสนะครับเห็นไหมมีตั้งแต่วัยที่ยังเป็นลูกออสไม่มีขานะครับจนถึงขางอกมาแล้วสองข้างสี่ข้างแล้วก็ อ่าใกล้จะโตเต็มวัยแล้วนะครับ เป็น สัตว์ที่ จะอยู่บริเวณน้ำตกนะฮะน้ำตกหรือว่าน้ำธารน้ำไหลที่มีความใสสะอาดของน้ำค่อนข้างสูงนะครับ ยิ่งระบบนิเวศนะครับใสสะอาดนะครับก็จะเอื้อต่อสัตว์พวกนี้ได้เยอะมากนะครับผม เราก็จะปล่อยเจ้า ลูกออสพวกนี้นะฮะให้เจริญเติบโตต่อไป <laughs> อ่านี่ก็จะต้องเอามีพวกนี้นะฮะพวกใบไม้เนี่ย มันจะช่วยบังแดดแล้วก็ช่วยบังพวก ภัยธรรมชาติ ให้มันได้นะฮะ ทุกอย่างมัน มีความสำคัญของมันอยู่แล้วครับ
อันนี้ไม่ใช่นี่อยู่นี่เลยทีแรกอะ
ใช่มันมันเลื้อยมันเลื้อยมันเห็นไฟมันเลื้อยเข้า นี่ไงนี่ไง ท้อง โอเคนี่แหละคืองูทับสมิงคลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องค่อยๆ ไม่งั้น มันจะได้รับบาดเจ็บ เราก็อันตราย ต้องรอบคอบ
ดีตรงนี้
อืม พื้นไม่เรียบนะ ไม่เป็นไรให้หมดแรงไปก่อน
อันนี้มันต้องชูคอกัดหรือว่าไง
หืม
ชูคอกัดหรือว่ากัดเลย
เฮ้ยมันกัดกัดได้เลย
อืม
ขาวดำนะ เห็นเงา เห็นเงา อ่ะ หาง เป็น
ไปเบิดเลยเว้ย
โอเคนะฮะ ตัวนี้นะครับ เจ้างูตัวนี้ก็ เป็น หนึ่งในงูพิษที่ค่อนข้าง อันตรายนะครับ ในแง่ของ การที่มีพิษรุนแรงอีกตัวหนึ่งนะครับ งูตัวนี้นะครับก็คือเป็นงูทับสมิงคลาครับ สังเกตจากลักษณะของตัวนะครับ ก็จะมีสีขาวดำนะฮะ เป็นปล้องๆอย่างนี้ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นงูที่ มีความคล้ายคลึงกับงูสามเหลี่ยม นะครับ แต่ว่างูทับสมิงคลาเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะพบเห็นอยู่ในป่านะฮะ ส่วนงูสามเหลี่ยมจะพบเห็นอยู่ตามท้องนานะครับ พิษของงูทับสมิงคลานะครับ จะมี ผลทำลายระบบประสาทนะครับ ซึ่งมีพิษที่ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ ควรที่จะต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ งูทับสมิงคลานะครับ ก็จะกินสัตว์หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกบเขียดนะฮะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กนะครับ หรือแม้กระทั่งกินงูด้วยกันเองนะฮะ ก็เป็นงูที่ เราต้องระมัดระวังนะครับ เป็นหนึ่งในเจ็ดนะครับ งูพิษที่มีความสำคัญทางด้านการแพทย์นะฮะ แต่ปกตินะครับ งูชนิดนี้ครับจะเป็นงูที่ไม่ค่อยก้าวร้าวนะครับ ไม่ค่อยดุร้าย นะฮะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าเราไปรบกวนมากเขาก็จะป้องกันตัวโดยการกัด แล้วก็จะมีอันตรายมากๆนะครับ ไป เดิม